ยกให้เป็นเกมที่มันที่สุดในซีซั่นนี้เลยนะครับโซโล่ 100% EP ที่ 117 เนี่ย score kill รวมกันเนี่ย100กว่าเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยดวลกันไป 30 นาทีนะ เป็นเกมที่ตึงมากนะครับ แล้วก็ชิงไหวชิงพริบกันนะ สับของจะไม่มีให้สับแล้วนะครับ เงินเนี่ยฟูมาก ขนาด 23 นาทีเงินผมยังเหลือ 4,000 น่ะ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรมันเลยครับ และคลิปนี้เนี่ยจะมาบอกเทคนิคการออกไอเทมโจมตีชิ้นสุดท้ายของเอลสุนะครับ ว่าทำไมบางคนเนี่ยออกดูดเลือด บางคนออกตีไกล บางคนก็ออกโอมิอาร์มนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ออกเป็นกรงเล็บตีเร็วนะ มีเทคนิคการเลือกใช้ยังไงบ้าง ก่อนไปดูการเดินเกมและการออกไอเทมเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแนวทางการเดินเกมแบบนี้นะ ถ้ากดติดตามแล้วเนี่ยไปดูในเกมกันเลย ฝั่งเราเปิด UA นะ และฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาเทลกับอีลินมานะครับ เป็นอีลินเลนกลางแน่นอนนะ ผมก็เลยเอาเอลสูมานะครับ พอที่จะเล่นระยะด้วยได้นะ ฝั่งเขาเปิดเป็นโอเมนกับนาคอสนะครับ ฝั่งเราชาลอตกับอ้อยนะ เลือกชาลอตนี่ผมมีเสียวๆเลยนะครับ และฝั่งตรงข้ามเนี่ยดาเป็นกิลเดอร์มาแก้ผมนะ รวมถึงแก้ UA ด้วยนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมบอกเลยว่าเป็นชาลอตที่ตึงที่สุดในซีซั่นนี้เลยนะครับ เกมนี้เนี่ยแบกมาก ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ stream ที่ YouTube 4YES 1 ทุ่มทุกวันนะครับ ก็อยู่กับ 4YES นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเดินเกมของเอลซูนะ เอลซูเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมเล่นบ่อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่ตัว meta นะ ก็มีบางคอมเมนต์เหมือนกันว่าทำไมเล่นแต่ตัวเดิมๆ ก็ผมถนัดตัวเดิมๆ การโซโล่แรงอ่ะมันหยิบฮีโร่ที่มั่วซั่วไม่ได้นะครับ ให้เล่นตัว meta ให้ผมเล่นจินน่ากาลีหรือว่าแครี่เป็นทอนอย่างเงี้ย เอาดาวยากมากครับ patch นี้ ฝั่งเราอ้อยได้ first blood ไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอุ่นใจแล้วนะ ว่าป่าเราเป็นงานนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยป่าเราตายไปเกือบ 20 ตัวเลยนะ นัวมากเกมนี้ ยืนชนเล่นกับเทวนานะครับ แล้ว skill แรงมากเลยนะ จังหวะนี้เนี่ยผมไม่คิดว่าจะตายนะครับ แต่ว่าโดนเทลเนี่ยซอยยับเลยนะ 4 นัดร่วงเลยนะครับ แต่ว่า roam เราเนี่ยปิดงานได้นะ แล้วก็ได้ flicker เทลมาด้วย เพื่อนเราก็มาโซนมังกรนะครับ ผมจะไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างนานเลยนะครับ ต้นเกมเงินเราตามนะ ตอนนี้เวล3เองนะครับ ก็เลยต้องเอามังกรให้ได้นะครับ เพื่อที่จะ boost เงินขึ้นมานะ แล้ว roam ค้ำลึกไปนะครับ เทลฟรีจัดเลยนะ แต่ว่ายูเอยังได้มังกรมานะครับ ตอนนี้เราก็หาเงินไปก่อนนะ ยังซูมเบาอยู่นะครับ ได้ดาบแดงเนี่ยเราถึงจะโฟกัสฝั่งตรงข้ามได้นะ ถ้ามีดาบแดงเนี่ยเอาเลือดเทลได้รัวๆเลยนะครับ จังหวะนี้เทนไถสวยนะ ได้เทวนาถมานะครับ ต้นเกมเนี่ยผมซูมไม่ค่อยโดนนะ ซูมว่าวบ่อยครับเกมนี้ แล้วกิลเดอร์เนี่ยไม่รู้หลอนอะไรนะครับอยู่ดีๆเนี่ยพุ่งมาเฉยเลยนะ อย่างนี้รอดยากครับ จากนั้นก็มาเอา creep ตัวเล็กนะ แล้วก็เอา creep เลนต่อนะครับ ตรงนี้ผมยืนแหลมเลยนะ เพราะว่าเทนเนี่ยรอไถอยู่ อย่างนี้รอดยากครับ ตอนนี้ยังตีป้อมไม่ได้นะ ยังไม่4 นาทีนะครับ จะไม่เอาตัวเข้าไปเสียเลือดนะ เราตีนกก่อนนะครับ เทวนาเนี่ยถึงกับพิมพ์เลยนะครับว่าโกรธอะไรนะ เทนดักไถรัวๆเลยนะครับ แล้วเลนบนอ้อยกับชาร์ลอตเนี่ยไปตุยเลยนะครับตายคู่เลย ผมเลยคิดว่าเลนล่างเนี่ยมีแค่เทวนาคนเดียวนะครับ ก็เลยเข้าไปตีป้อมนะ แล้วอีลินมาจากไหนไม่รู้ครับ แล้ว skill โคตรแรง มาดูชาร์ลอตจังหวะนี้นะครับ ล้วงได้สวยนะ ได้เทวนาถมา ป้อมล่างเหลือเลือดนิดเดียวนะครับ ผมก็เดินมาเอาป้อมล่างนะ จากนั้นก็ฟาร์ม wave ล่างต่อนะครับ ฝั่งเขาส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่เลนกลางนะ wave นี้แล้วเราจะไปเติมเพื่อนนะครับ 6 นาทีเนี่ยเราตายไป3ตัวแล้วนะครับ เกมนี้นี่โดนลุมยำจัด ซูมนัดแรกไม่โดนนะ นัด2กิลเดอร์บังนะครับ แต่ว่ากิลเดอร์เนี่ยเดินพลาดนะ จังหวะนี้ก็เลยโดนช้อนไปนะครับ อย่างนี้รอดยากครับ ฝั่งเขาไม่มี roam นะ โอเมนเนี่ยเหมือนจะเล่นนะครับ แล้วโดนเทนถ่ายนะ เขาพยายามจะมาจับผมนะครับ แต่ว่าไม่ถึงนะ จังหวะนี้น่าจะเสียดาบฟ้านะครับ เพราะว่าตีไม่เข้าเลย เกมนี้นี่ตึงมากครับ ฝั่งเขาเนี่ยจะขึ้นบ้านเราให้ได้นะ ทำได้แค่ซูมเคลียร์ creep นะครับ กิลเดอร์เสียล้างนะ แล้วจับสวยมากนะครับ skill แรงอีก เกมนี้เนี่ยกิลเดอร์น่ารำคาญสุดแล้วนะ ตอดผมไม่ยั้งเลยนะครับ จากนั้นผมก็พยายามจะกันป้อมกลางนะ แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยโถมมามากเลยนะ ชาร์ลอตก็โดนโอเมน kill ไปนะครับ skill โคตรไกลเลยฝั่งนั้นแต่ละตัว จังหวะนี้นาคอสเข้าสวยนะ โฉบผมไป ทีนี้ละเกมตามเลยนะครับ ป้อมเราเนี่ยไปหมดแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามนี่จะเอาเราให้ได้เลยครับ จังหวะนี้ไม่รู้ใจนะ เทนไถพอดีนะครับ ผม flick ไปเอากิลเดอร์นะ แต่ว่าไม่ตายเฉยเลย ก็เลยต้องถอยมานะครับ ถ้าเกมตามลักษณะแบบนี้เนี่ยให้เราทำ wave ก่อนนะ แล้วก็เล่นในบ้านนะครับ รอเขาพลาดนะ ตอนนี้ก็ผ่านมา 10 นาทีแล้วนะครับ เกมยังตึงอยู่เลย และระหว่างที่เรากันบ้านกันอยู่เนี่ย ฝั่งเขาก็เข้ามาโถมใส่ฝั่งเรานะครับ และ skill 1อีลินแรงมาก กิลเดอร์เข้ามาจับชาร์ลอตนะครับ ผมก็เลยเข้าไปยิงฟรีนะ จังหวะนี้ก็เลยได้กิลเดอร์มา แถมฝั่งเขาเนี่ยตายไปถึง 3 ตัวนะครับ จากนั้นผมก็มารับเลนล่างครับ เกมเริ่มดูเดือดขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วผมก็มา trap ที่ L ซ้ายนะครับ แต่ว่าเลนล่างเนี่ยโอเมนจะดันป้อมอย่างเดียวเลยนะ ฝั่งเราก็มาปิดโอเมนนะครับ แต่ว่าไม่ทันนะเสียป้อมไปอย่างน้อยได้โอเมนมานะครับ โอเมนเนี่ยเก็บอ้อยไปได้ด้วยนะ แล้วเกือบได้ UA ด้วย ผมได้ shutdown มานะครับ แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่าโอเมนเนี่ยได้ทั้ง UA แล้วก็อ้อยนะครับ มาเข้าสู่เรื่องไอเทมชิ้นสุดท้ายของเอลสูนะครับ ไอเทมโจมตีนะ ก็คือชิ้นที่ 5 ในสล็อตนั่นเองนะครับกรงเล็บตีเร็วเนี่ยจะใช้ในสถานการณ์ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวแท้งเยอะนะครับต้องเน้นการโจมตีปกติเป็นหลักนะ เจอต้นไม้เทนหรือว่าออฟเลนหนาๆอย่างโอเมนสกัดประมาณนี้เลยนะครับโอมิอาร์มเนี่ยจะแรงมากๆนะตีปกติเนี่ยจะแรงจัดเลยนะครับแรงที่สุดแล้วนะตี carry ด้วยกันเนี่ย 2-3 นัดก็แตกแล้วนะครับก็จะใช้เจาะฮีโร่ที่เกาะหนาๆนะครับอย่างซีเนียลมาลอดหรือว่าอาดูอินนะครับส่วนดาบตีไกลเนี่ยใช้สำหรับเจอฮีโร่ที่ระยะเราไม่ถึงนะฮีโร่ที่แรงกว่าเรานะครับเช่นเจอแวนนะครับเหมาะมาก จังหวะนี้ก็ได้กิลเดอร์มานะครับแล้วก็ ulti โดนเทลนะ ต้องถอยออกมานะครับวัดกับเทลไม่ได้นะโดน3นัดแตก ยูเอเก็บงานสวยนะครับ แล้วทำไมเกมนี้ไม่ออกธนูตีไกลมาเล่นกับเทล เทลเนี่ยยังไงก็ตีไกลกว่านะครับแล้วก็ถ้ายิงแลกกันเนี่ยยังไงก็ไม่ไหวนะ เทลเนี่ย3นัดก็ตายแล้วนะครับแครี่จังหวะนี้เนี่ยโอเมน flicker เข้ามานะครับจับโดนยูเอนะครับแต่ว่าเราก็เก็บโอเมนแรกมาได้ เกมนี้เนี่ยดูดเลือดมันได้เปรียบตรงที่ฮีโร่ฝั่งเขาเนี่ย เป็นฮีโร่ที่ต่อเลือดเก่งนะครับอย่างน้อยเรามีดูดเลือด boost เลือดคืนได้นะแล้วก็เอาไว้ใช้กับนาคอสได้ด้วยนะครับกดดูดเลือดส่วนนาคอสได้นะ ถ้าเราหลบได้ skill นึงเนี่ยมีโอกาสที่เราจะชนะนาคอสนะครับอีกอย่างเกมนี้เนี่ยมันเกมตามด้วยนะครับอย่างน้อยดูดเลือดเนี่ยมันทำให้เราดูดเลือดแล้วก็เอาป้อมคืนได้นะโดยที่ไม่ต้องกลับบ้านเมจเราบ่นชาลอตแล้วนะครับไม่เอาตัดเลือดเกมนี้เนี่ยชาลอตน่าออกสุดแล้วนะ เพราะว่าตัดแค่โอเมนนะครับ อีลินเล่นสายเวทนะดูดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จังหวะนี้เทนไถ่สวยนะครับได้อีลินมา อ้อยเนี่ยตามไปเล่นกับกิลเดอร์นะ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาซ้อนนะครับ แล้วมากันเต็มเลยครับฝั่งตรงข้ามซ้อนกันเร็วมาก ได้ก่อเกิดนาคอสมานะ เกมตึงจัดเลยครับเกมนี้ แค่รับ wave ก็เหนื่อยแล้วนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมเห็นนาคอสอยู่แล้วนะกะจะสวนนะครับแต่ว่าโดนงัดนะเสียจังหวะเลยนะครับคือมีดูดเลือดอยู่แล้วนะ นาคอสตัวนี้นี่ผิวจัดเลยครับ จังหวะนี้เทนไล่นาคอสนะผมก็มาเติมนะครับ แล้วยิงไม่แตกนะ ซูมไปอีกนัดนึงก็ติดเคียวนะครับ แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยได้เทวนาถมาทำให้ฝั่งเราเนี่ยได้เปิดก๊อตเลยนะครับจังหวะนี้เกมตามต้องยอมเสี่ยงนะและฝั่งตรงข้ามเนี่ยโถมมากัน4ตัวเลยนะครับแต่ว่าป่าผมเนี่ยไปแวะเว็บกลางนะ เสียก๊อตนะครับ ไม่น่าเปิดนะจังหวะนี้ ได้กิลเดอร์มา เทนไทยสวยครับ ตามด้วยก่อเกิดนาคอสนะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนาคอสไม่มีก่อเกิดแล้วนะครับ ซูมพลาดครับเสียดายมาก แล้วป่าผมไปโดนอีกแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามก็มาพร้อมก๊อตนะครับ แล้วนาคอสเนี่ยหิวผมนะ โดนยูเอกเก็บไปครับ และดูเหมือนฝั่งนั้นรีบนะ โอเมนเข้ามาจับอ้อยนะครับ อยู่หน้าป้อม แล้วอย่างนี้รอดยากครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย3-3นะ ฝั่งเขาเนี่ยเหลือ carry roam แล้วก็ mage นะ ฝั่งเราก็เหมือนกันเลยนะครับ ตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้นะ ไม่ให้ป้อมบนแตกนะครับ ไม่งั้นถ้าเสีย3ทางเนี่ยเราจะกันบ้านยากนะ กันไปเพลินๆเนี่ยเงินก็ 2,900 แล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยออกทอยมาคุ้มนะ เพราะว่าโดนฮีโร่ระยะไกลอย่างอีลินแล้วก็กิลเดอร์เนี่ยเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีทอย จังหวะนี้ซูมไม่โดนนะ นัดที่2ถึงจะโดนกิลเดอร์นะครับ จังหวะนี้ได้มา2 kill เลยนะ ได้อีลินแล้วก็กิลเดอร์มานะครับ จากนั้นผมก็เซตก่อเกิดแล้วก็เคียวนะ แล้วก็กดเตรียมขายรองเท้าไว้นะครับ ถ้ามี fight เนี่ยเรากดขายรองเท้านะ แล้วก็เข้า fight นะครับ หรือว่าถ้าใครมือเร็วเนี่ยก็กดตอนใกล้ตายได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ทันนะครับ โดนปาดตุ้มตายเลย ก็เลยต้องกดขายก่อนเข้า fight นะ fight นี้ฝั่งเขาเปิดก๊อตนะครับ ฝั่งเราก็ไปป่วนนะจำเป็นต้อง flick เข้าไปจ่าย damage นะครับ แล้วโดนโอเมนเกี่ยว จากนั้นเนี่ยกดขายรองเท้าซื้อก่อเกิดเลยนะครับ เอาชัวร์นะ และ fight นี้ได้เทวนัสมา ซูมไม่โดนนาคอสนะครับ นาคอสรอดไปได้นะ ต้องรีบไปกันป้อมบนนะครับ เกมนี้นาคอสเนี่ยป่วนจัดเลยนะ ถ้าเกมนี้ไม่ใช่นาคอสเนี่ยยื้อไม่ได้ขนาดนี้นะครับ เคียวแตกนะ นัด2ไม่โดนนะครับ ถ้าโดนก็ได้นาคอสเลยนะเมื่อกี้ แต่ว่าได้เคียวมาก็ถือว่าคุ้มนะครับ นาคอสตัวนี้นี่บอกเลยว่าผิวจัด มาดูว่าก๊อตตัวนี้ใครจะได้ไปนะ แล้วมองไม่ทันเลยนะครับ ไม่รู้เทนไปไถท่าไหนนะ ได้นาคอสมา จากนั้นเราก็มาโซนก๊อตนะครับ ต้องได้ก๊อตนะ เพราะว่าตอนนี้ป้อมเราตามอยู่นะครับ ฝั่งเขาเนี่ยไม่มีนาคอสนะ แต่ว่าฝืนเล่นนะครับ จังหวะนี้ผมจะมาแถบพุ่มบนนะ แล้วโดน skill อีลินโคตรแรงโคตรหนืดเลยครับ เลยต้อง ulti ออกมา และจะซูมอีลินนัดนี้ไม่โดนนะครับ โอเมนเข้ามาในระยะอย่างนี้ดูดเลือดตีเลยครับ เห็นไหมครับว่าดูดเลือดเนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่าฝั่งเขาจะหาจังหวะเข้ามาประชิดตัวเราตลอดนะครับ ทีนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้ก๊อตนะ ฝั่งเราก็มาเปิดก๊อตนะครับ และนาคอสเนี่ยผ่านมาแวบๆนะครับ ทำให้รู้พิกัดนาคอสนะ แล้วซูมโดนไปนัดหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งหลอดนะนาคอส พอเสียเลือดเนี่ยเขาตัดสินใจไปที่ป้อมบนเราเลยนะครับ เขาจะเอา3ทางนะ แต่ว่าเราเนี่ยตีก๊อตมานานแล้วนะครับ ยอมปล่อยไม่ได้นะ ก็เลยต้องฝืนตีต่อ แล้วเสียก๊อตแรก3ทางไปครับ จากนั้นก็มาทำ wave นะ มีก๊อตเนี่ยทำ wave ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่ามี buff ช็อตอยู่นะครับ ช่วยให้เราเคลียร์ wave ได้เร็วขึ้นนะ ตอนนี้เงินเหลือ 5,000 เลยนะครับ สับของเพลินเลย นาคอสเข้ามาต่อนะ แต่ว่าเกี่ยวไม่โดนนะครับ แล้วโดนอะไรไม่รู้นะครับ หลับเลยนะ สับเคียวขึ้นมาก็ไม่รอดนะครับ แล้วเทนจะเข้าไปไถโดนกิลเดอร์ล็อกนะ แต่ว่ายังดีที่ UA เนี่ยแลกเทลมาได้นะครับ แล้ว UA เนี่ยมีก่อเกิดนะ ทำให้ยื้อเวลาได้นิดนึงนะครับ และจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ชาลอตเนี่ย 1-3 นะ ใครบอกว่าชาลอตไม่เก่งนะครับ จังหวะนี้เนี่ยกันบ้านได้เพราะชาลอตเลยนะ ทำให้เราไม่แพ้ใน fight นี้นะครับ เกือบแพ้นะ แต่ว่าชาลอตเนี่ยโชว์อภินิหารนะครับ เกมนี้ กันบ้านได้เฉยเลยครับ ป่าตายไป 15 ตัวแล้วครับ เกมนี้ สกอร์ 47-44 นะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ใส่กันไม่ยั้งเลยครับ เกมนี้ ตอนนี้ 26 นาทีแล้วนะ กิลเดอร์เนี่ยพยายาม skill ใส่เราตลอดเลยนะ เห็นไหมครับว่าเกมนี้เนี่ยออกทอยคุ้มมาก จังหวะนี้อ้อยเข้าสวยนะครับ ได้เทวนาถมา ต้องวัดกันที่ก๊อตตัวที่ 3 แล้วครับ เกมตึงเกินเกมนี้ จากนั้นก็มาดัน wave บนนะ เราต้องได้ก๊อตนะครับ ถ้าไม่ได้ก๊อตเนี่ยเราจะดันช้ามาก ก็จะโดนกดดันอยู่แบบนี้แหละ เลนบนเหมือนจะต้านไม่ไหวนะ เลยต้องมาช่วยนะครับ แล้วอีลินเสีย flicker นะ ชาลอตได้อีลินมานะครับ ผมซูมโดนกิลเดอร์ทำให้กิลเดอร์ถอยไปแล้วก็เก็บโอเมนมาได้นะ ตอนนี้เนี่ยทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ เพราะว่านาคอสเนี่ยดันเก่งมาก แทบจะไม่เข้ามาเสียเวลากับเราเลยนะ เน้นอ้อมทำ wave อย่างเดียว และตอนนี้ก็ได้โอกาสที่เราจะต้องเอา God Dark นะครับ God ตัวนี้เนี่ยถ้าได้ไปเนี่ยมีโอกาสชนะสูงนะ เพราะว่าเลือดเยอะนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเคลียร์ vanguard ยากนะ แล้วเราจะได้ damage ช็อตจาก God Dark ด้วยนะครับทำให้เราทำเลนได้เร็วนะ และนาคอสเนี่ยเลือกที่จะดันนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าเข้ามาก็มีโอกาสน้อยที่จะลาดได้นะ ฝั่งเราก็ได้ God มานะครับ จังหวะนี้ผมเสียวโดนนาคอสจบบ้านมากเลยนะ แต่ว่าโชคดีที่ชาลอตไปไล่นะครับ จากนั้นผมก็มา trap ที่ L ขวานะ แล้วกิลเดอร์เนี่ยอยู่ดีๆก็พุ่งพรวดเข้ามานะครับ กะจะเอาผมให้ได้นะ แต่ว่า ulti หนีออกมาได้นะครับ แล้วก็กดดูดเลือดตีสวนเลย จากนั้นก็ขายรองเท้าซื้อเป็นก่อเกิดนะครับ เสียก่อเกิดก็ขายก่อเกิดเป็นเคียวนะ ทำให้ fight นี้เราไม่ตายนะครับ เห็นไหมครับว่าการสับของได้เนี่ยสำคัญมาก ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนาคอสจะดันมาง่ายเกินไปนะ จังหวะนี้เป็นโอกาสที่เราจะขึ้นบ้านเขาบ้างนะครับ อย่างน้อยได้ทางนึงก็ยังดีนะ ซูมโดนอีลินไป1นัด แล้วเรามาแล้วครับ ฝั่งเขาโอเมนกำลังจะเกิดนะ ฝั่งเราอ้อยก็ไปการบนนะครับ ไฟนี้4-4นะ แล้วได้เทวนาถมานะครับ เหลือ4-3และจังหวะนี้เนี่ยโอเมนเข้ามาจับลึก ทำให้โดนเราเก็บไป แล้วก็ซูมโดนอีลินนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เขาเหลือกิลเดอร์กันบ้านคนเดียว และกิลเดอร์เข้ามาอย่างนี้รอดยาก เกมนี้ 30 นาทีนะ เป็นชัยชนะของเรานะครับ โคตรตึง เกมนี้ถ้าแพ้นี่นอนไม่หลับครับ MVP เป็นเทนนะครับค้ำสุดมาก แอสซิสเนี่ย 36 ตัวเลย ต้องชมเพื่อนจริงๆครับ ส่วนอ้อยเนี่ยถึงจะตายเยอะแต่ก็มีส่วนสำคัญในการกันบ้านนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเทวนาถหลุดนะครับ น่าจะช่วงท้ายๆนะ ไม่งั้นอาจจะได้ยื้อกันไปอีกนานนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เกมนี้ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ